ปฏิจจสมุปบาท แห่งมิคสัญญีสัตถันตรกัป ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เมื่อพระราชามีการกระทำชนิดที่เป็นไปแต่เพียงเพื่อการคุ้มครองอารักขา แต่มิได้เป็นไปเพื่อการกระทำให้เกิดทรัพย์ แก่บุคคลผู้ไม่มีทรัพย์ทั้งหลาย ดังนั้นแล้ว ความยากจนขัดสนก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะความยากจนขัดสนเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อทินนาทานก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะอทินนาทานเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด การใช้ศัสตราวุธโดยวิธีการต่างๆก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะการใช้ศัสตราวุธโดยวิธีการต่างๆเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ปาณาติบาตก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะปาณาติบาตเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด มุสาวาทก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะมุสาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ปิสุนาวาทก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะปิสุนาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด กาเมสุมิจฉาจารก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ผรุสวาทและสัมผัปปลาปวาทก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะผรุสวาทและสัมผัปปลาปวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อภิชฌาและพยาบาทก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะอภิชฌาและพยาบาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด มิจฉาทิฏฐิก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ธรรมทั้งสามคืออธรรมราคะ วิสมะโลภะ มิจฉาธรรมก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด เพราะธรรมทั้งสามนั้นเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ธรรมทั้งหลายคือไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้องในมารดาบิดา สมณพราหมณ์ และไม่มีกุลเชษฐาปัจจายนธรรมก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนั้นจักมีสมัยที่มนุษย์มีอายุไขลดลงมาเหลือเพียงสิบปี หญิงอายุห้าปีก็มีบุตร รสทั้งห้าคือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยและรสเค็มก็ไม่ปรากฏ มนุษย์ทั้งหลายกินหญ้าที่เรียกว่ากุฏรูสกะแทนการกินข้าว กุศลกรรมบทหายไปไม่มีร่องรอย อกุศลกรรมบทรุ่งเรืองถึงที่สุด ในหมู่มนุษย์ไม่มีคำพูดว่ากุศล จึงไม่มีการทำกุศล สมัยนั้นจักไม่ยกย่องสรรเสริญมัตเตยธรรมคือความเคารพเกื้อกูลต่อมารดา เป็ตเตยธรรมความเคารพเกื้อกูลต่อบิดา สามัญธรรมความเคารพเกื้อกูลต่อสมณะ พรหมัญญธรรมความเคารพเกื้อกูลต่อชีพราหมณ์ และกุลเชษฐาปัจจายนธรรมเหมือนอย่างที่มนุษย์ยกย่องกันอยู่ในสมัยนี้ ไม่มีคำพูดว่าแม่น้าชายน้าหญิงพ่ออาลุงป้าภรรยาของอาจารย์และคำพูดว่าเมียของครู สัตว์โลกจักกระทำการสัมเพศเช่นเดียวกันกับแพะแกะไก่สุกรสุนัขสุนัขจิ้งจอก ความอาฆาตความพยาบาทความคิดร้ายความคิดฆ่าเป็นไปอย่างแรงกล้า แม้ในระหว่างมารดากับบุตร บุตรกับบิดาบิดากับบุตรบุตรกับบิดาพี่กับน้องน้องกับพี่ทั้งชายและหญิง เหมือนกับที่นายพรานมีความรู้สึกต่อเนื้อทั้งหลาย ในสมัยนั้นจักมีสัตถันตรกัป คือการใช้สัตราวุธติดต่อกันไม่หยุดหย่อนตลอดเวลาเจ็ดวัน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักมีความสำคัญแก่กันและกันราวกับว่าเนื้อ แต่ละคนมีสัตราวุธในมือปลงชีวิตซึ่งกันและกันราวกับว่าฆ่าปลาฆ่าเนื้อ มีมนุษย์หลายคนไม่เข้าร่วมวงแห่งสัตถันตรกัปด้วยความกลัว หนีไปซ่อนตัวอยู่ในที่ที่พอจะซ่อนตัวได้ตลอดเจ็ดวัน แล้วกลับออกมาพบกันและกันยินดีสวมกอดกัน กล่าวกับกันและกันในที่นั้นว่า มีโชคดีที่รอดมาได้ แล้วก็ตกลงกันในการตั้งต้นประพฤติธรรมกันใหม่ต่อไป ชีวิตของมนุษย์ก็ค่อยเจริญขึ้นจากสิบปีตามลำดับ จนถึงสมัย แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเป็นสมัยแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเมตเตยะสัมมาสัมพุทธะ